โอเค
โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่องแม็กซ์ทีวี
นะคะตอนนี้ วันนี้เราห่างหายกันไปนาน นานนิดหน่อยนะ เพราะว่าอะไร ตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันศุกร์ที่ 8 เมษายนนี้นะ เราจะลงคลิปแค่วันศุกร์กับเสาร์เท่านั้นนะฮะ อ่า หลังจากวันที่ 8 เมษาไป เราจะลงอีกทีวันจันทร์ก็แล้วกันนะ เราลงอีกทีวันจันทร์แล้วก็พุธแล้วก็วันเว้นวันหรือสามวันครั้งเหมือนเดิม อ่า โอเคก็อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่แม่จะมีอะไรมาให้ดูนะ นี่
นี่
ว้าว
เต็มเลย
โอ้
ทำไมรวยจัง
ถ้า ถ้าถ้าผู้ชมคิดว่ายังไงนะ
ผู้ชมคิดว่า
คิดว่าพี่แม็กรวยขนาด
แม็กรวยขนาดนี้เลยเหรอ มีเงินเยอะมาก
ใช่แต่ความจริงแล้วดูมัน
แบงก์กาโม
มันเป็นแบงก์กาโม่ฮะหรือแบงก์ปลอมเนี่ยเห็นไหมมันเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ นี่แล้วเราก็มีแบงก์จริงมาด้วย ไหนเราก็มีแบงก์จริงมาแล้วก็มีแบงก์จริง โอ้โห
ยังไม่ให้ดูนะ
มุดเข้าไปในไหนเนี่ยคะ
มุดเข้าไปในนี่เลยบิวยูออนเดนไงถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปนะฮะ
กระดำ
โอ้ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปนะฮะ นี่ คลิปนี้เลย ไหนแบงค์จริงมันจะเป็น
นี่ไม่ยังไม่ได้เรียง
อ่ะ มันจะมีหลายแบงค์เลยนะ ก็จะมีแบงค์ยี่สิบแล้วก็ห้าสิบอยู่ไหนเนี่ยยี่สิบแล้วก็ห้าสิบนะ อ่ะห้าสิบเราไปโชว์กันแล้วกันหายาก
นี่
โอ้ อันนี้แบงค์จริงมันจะเป็นรูปอะไรมิ้น
อันนี้จะเป็นหนึ่งสอง
อันนี้จะเป็นรูปในหลวงนะ
หนึ่งสอง
รัชกาลที่เท่าไหร่บ้างคะ
โอ้
หนึ่งสองแล้วก็
อันนี้คือมันแบบเจ๋งมากก็คือแบงค์ยี่สิบรัชกาลที่หนึ่งสอง
แล้วก็แบงค์ห้าสิบ
ไหนไหนโชว์สิคะ
อ่ะไหนโชว์ดิ
ไหนโชว์สิคะ
นี่รัชกาลที่หนึ่งกับสองหนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่นะฮะ
อ่า แล้วแบงค์
อ่ะ
และสามสี่คือแบงค์ห้าสิบ
ร้อย
แต่แบงค์ห้าสิบเราไม่มีนะฮะ
สามสี่คือแบงค์ห้าสิบ อ่า
อ่าห้าห้าสิบเราไม่มีเราข้ามไปแบงค์ร้อย
หนึ่งสองแบงค์ยี่สิบสามสี่
สามสี่
สอง
แบงค์ห้าสิบ
ต่อไป
ห้าหก
ห้าหก
รัชกาลที่ห้ากับหกแบงค์
เจ็ด
เจ็ดแปด
ร้อย
แปด
ไหนเจ็ดแปด
เจ็ดแป
เจ็ดแปด
ด
เก้าสิบ
เก้าสิบ
รัชกาลที่เก้าสิบอืมเขาเรียงกันอย่างนี้นี่เอง
เก้าสิบ ซึ่งเรามารีวิวเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นขายของ นี่ ของที่เราจะขายนี่อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งหม่าม้าจะเป็นแม่ของเราจะเป็นคนซื้อนะคะหม่าม้าเป็นคนซื้อนะ แล้ววันนี้ก่อนอื่นเรามาเทียบขนาดกันดีกว่าว่ามันจริงแค่ไหน
อ่ะไม่ได้มาให้ดูก่อน
อืม
อ่ามินเอามาให้ดูแบงก์กาโมแบงค์ห้าสิบก็ไปไหนไม่รู้
อ่ะ ขอแบงค์ยี่สิบหน่อย อ่ะแบงค์ยี่สิบ
อ่าแบงค์ยี่สิบก็จะมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์พัน
ขนาดเท่ากับแบงค์จริงด้วยนะ
อ่าไหนเทียบสิคะ อันนี้แบงค์อะไร
อ่ะขนาดเท่ากับแบงค์จริงด้วย
แบงค์ยี่สิบกาโม่กับแบงค์จริงเท่ากัน
เท่ากัน
สีเท่าสีเหมือนกันไหม
สี
สีไม่เหมือนกัน
สีอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเป๊ะนะ
อืมไม่เป๊ะ
ไหนแบงค์พันไหนแบงค์พัน
แต่ออกแนวเดียวกัน
แต่เพิ่ง
ไหน
ยี่สิบแล้วก็แบงค์ร้อยไงครับ
อ่ะ แบงค์ร้อยก่อน นี่ แบงค์ร้อย
อ๋อแบงกาโม
อ่านี่แบงค์ไหนแบงค์จริงแบงค์ปลอมเนี่
เล็กกว่า
เฮ้ย
ย
ของแบงค์พัน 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 แบงค์กาโมเล็กกว่า อ้าว เฮ้ย
อ่า
แบงค์ร้อยละแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
แบงค์กาโมสี
สี
สีคล้ายๆ สีเทา แต่ไม่ใช่นะคะ สีคนละสีเลยค่ะ
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยบ้าง อ่า
แบงค์จริงยาวกว่า
แบงค์จริงยาวกว่า และสีล่ะคะ
แบงค์จริงยาวกว่า
อ่ะแบงค์จริงยาวกว่า
ไหนขอแยกตรงนี้สิคะ
อ่ะสีสีสี
อ๋อ แบงค์จริงยาวกว่าจริง ๆด้วย
อื้อหือแบงค์จริงยาวกว่าฮะมา เพื่อให้ไม่เสียเวลานี่ อันนี้แคชเชียร์ของเรา
สีแดงคล้าย ๆกันโอ้แต่มันแยกกันได้ชัดเลยแหละ เพราะว่า
นี่ ดูนะฮะที่เป็นฉากของเราก็คือนี่
กาโม่จริง ๆ
แคชเชียร์ของเรา เดี๋ยวเราเอาเงินทั้งหมดให้มาม่านะคะเผื่อเราจะซื้อนะอ่ะ
อืม
โว้
แล้วก็
twenty thousand dollar
รวมกันอย่างนี้เนี่ย
Oh my god
มึนเลยนะคะว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมขอแยกกันก่อน
โอ้ อ่ะแยกกันก่อนแยกกันก่อน ยี่สิบหนึ่งร้อยห้าร้อยหนึ่งพันนี่ไงได้แล้ว
หนึ่งร้อยห้าร้อยหนึ่งพันเสร็จปุ๊บมาม่าก็จะเก็บ
ซื้อของ
ของจริงไปก่อนก่อนที่มันจะงง
อ่ะเก็บของจริงก่อน อ่ะ
แล้วก็ใช้แต่ของปลอม
ไปซื้อของของเรามา
ไปเล่น
ร้านชื่ออะไร มีร้านชื่ออะไร
ร้านชื่ออะไร
แม็กลินชอบ
แม็กมินช็อปมา แม็กมินช็อปขายทุกอย่างอ่ะ
แม็กมินช็อปขายทุกอย่าง
เดี๋ยว
เฮ้ย นั่นมันพิมรี่พายขายทุกอย่างแล้ว แม็กมินช็อปขายทุกอย่าง ว้ายไม่รีมั้ง
อันนี้คือแบงค์ทอน
เฮ้ยไม่ใช่ เราจะเก็บเงินบางส่วนให้มาม่าแล้วก็เงินบางส่วน
แม็กมินช็อปมีรูดบัตรไหมคะ
มีนะฮะ แต่ว่ามาม่าได้เตรียมบัตรมาไหม
บัตรเครดิต เออ ไม่ได้เตรียมมาสงสัยต้องใช้แต่แบงค์แล้ววันนี้
อ่ะ อันนี้คือแบงค์
ตรงนี้คือที่บัตรเครดิต
เดี๋ยว
ที่รูดบัตรเหรอคะ โอเคค่ะ
ต้องเปิดก่อน
เมื่อกี้ที่แม็กให้ไปเป็นเงินของมาม่าฮะและอันนี้ก็เป็นเงินทอนของเรา
เงินทอนนะคะ
เงินทอน
โอเค
เอาลองรู้จักการทอนไหม
แต่ว่าการที่เราจะใช้จ่าย
มันเยอะเกินแล้วของทอนอ่ะ
เงินอย่างไม่งงนะคะ
อ่ะ
เราจะต้องแยกแบงก์
สมมุติว่าทอนก็คือสมมุติของของเราเนี่ยมันสี่ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันเอาไป
คนให้แบงค์ห้าร้อยมาใช่ไหม
ยี่สิบหนึ่งร้อย
เราก็ต้องทอน โอ้ย ระวังโดนห้าร้อยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสามารถวางได้เราสามารถวางได้ อ่ะโอเค มาเริ่มซื้อของกันเลยอ่ะมามาซื้อเลย
ถ้าจะใช้จ่ายอย่างไม่งง หนูจะต้องแยกแบงค์
ใช่เราจะต้องแยกแบงก์กันก่อน
เหมือนตอนที่เราไปเซเว่นเขาก็มีแยกตรงแคชเชียร์เขาก็มีแยกตรงไหนแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์
ใช่นี่อันนี้พี่แม็กกำลังแยกอยู่นะพี่แม็ก
มันก็ยังแยกเลย
ยี่สิบ
อ่ะ
เหรียญ
มาเริ่มซื้อของเลย
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งเป็นแยกกันไม่เสร็จ
แม็กมินช็อปคะคุณแม่อยากจะได้หนังสือดีๆ ไปให้ลูกอ่านค่ะ
ไปให้ลูก
แนะนำหนังสือเล่มไหนดีคะ
แนะนำหนังสืออันล่างสุดเลย
เป็นยังไงเหรอคะ
เป็นบอกว่า เนี่ยผู้ชายกับผู้หญิง เวลาเกิดมาจนถึงตอนโตเป็นยังไง
นี่ค่ะ
นี่
อ๋อ
เป็น สารานุกรรม ความรู้สำหรับเด็กอ่าสารานุกรม
สารานุกรม ความรู้สำหรับเด็กซึ่งเดี๋ยวพี่แม็กกับน้องมิ้นจะรีวิวในช่วงว่างๆ อีกทีนึงให้เพื่อนๆฟัง
ใช่
เพราะว่า
น่าจะได้เป็นสุกร์หน้านะคะ
เอ
สุกร์หน้าสุกร์หน้า
อเพราะว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเลยคุณแม่ขอเล่มนี้นะคะ
แยกได้แล้วอันหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่
อันนี้นะคะราคาเดี๋ยวก่อน ราคาของจริง 550 แต่เราลดให้
เหลือ
400 save ไว้
400 บาท
save 150 บาทแล้วก็อันเนี้ยเป็นการติว
โอเคค่ะ การติวสอบข้าว
แล้วก็มีกล้อง กล้องจุลทรรศน์ที่เราอาจจะรีวิวเสาร์หน้า
มีกล้องจุลทรรศน์ อืม
นี่
เฮ้ย ครีมส้นเท้าแตกดีเลยค่ะ
ครีมส้นเท้าแตกนี่
อ่าอย่างนั้นขอซื้อหนังสือก่อนดีกว่า ราคา 400 ใช่ไหมคะ
ราคาสี่ร้อยอ้าว อ้าวไม่เป็นไรฮะ ขอซื้อหนังสือก่อนอ่า
ได้ให้แบงค์ห้าร้อยเนาะทอนเท่าไหร่ดีคะน้องมิ้น
หนึ่งร้อย
โอ้ ได้ทอนร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่ง
อื
ต่อไปขอซื้อกล้องจุลทรรศน์ไปให้ลูกใช้ค่ะ
ม อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราวางไว้ก่อนนะ
จะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลย
เออกล้องจุลทรรศน์นะคะ ราคา
เท่าไหร่ดีนะ
ราคา
ลดให้ด้วยนะคะ จะเป็นลูกค้าประจำ
ของจริง บวกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมเมื่อกี้เราขายไปสี่ร้อย อันนี้ขอห้าร้อยไปไปฮะ
ห้าร้อยเป๊ะๆ
นี่พี่แบ๊ก
เออ ใช้แบงค์ห้าร้อยไปแล้วตอนนี้
เนื้อสัมผัสอ่ะ อันเนี้ยมันดูอันใหม่อัน
ก็จะมีแต่ แบงค์พันค่ะ
มันเก่า อันเนี้ยมันจะบางกว่า อันเนี้ยมันจะเป็นแบบหนาๆเลย
อ๋อ
อ๋อ มันมีสองประเภทก็คือแบบกระดาษของจริง กับแบบพลาสติกหนา
อืม ค่ะ โอเคค่ะ กล้องจุลทรรศน์ห้าร้อยบาท น้องมิ้นคะให้ไปพันหนึ่งต้องทอนเท่าไหร่คะ
ๆห้า
ห้า
ห้า
ร้อย
ร้อย
ร้อยขอบคุณค่
เอาแล้วเมื่อกี้อามาให้แบง
ให้ไปแล้วค่ะ โอเค ขอสองอย่างก่อนนะคะ เพราะว่าเงินไม่พอแล้วค่ะ
นี่เป็น
แล้วเดี๋ยววันหลังจะมารูดบัตรนะคะ
โอเค บ๊ายบาย ก็นี่ก็คือตัวอย่างแบบการเล่น ซื้อของนะฮะ อ่า ก็เราจบกันได้ยังฮะ หรือเราจะยังอธิบายกันต่อ
อธิบายก่อนว่า
ว่า
ทำไมมิถึงคิดเงินได้
ทำไมอะฮะทำไมมิ้นถึงบวกเลขได้ฮะ เป็นยังไงอะฮะ
อ่ะ ถ้าสมมติว่า อ่ะ พี่แม็กตั้งโจทย์ให้หน่อย
อ่ะ ดูว่ามิ้นเก่งเลขไหมนะ เริ่มจากสิบหกบวกเจ็ดก่อน
สิบหกบวกเจ็ด สิบหกชูมือขึ้นมาเจ็ด
อ่ะ
สิบหก
สอนเลขสอนเลข
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
โอ้โห อันนี้เป็นรายการมิ้นสอนเลขฮะ โอ้โห ถ้ามีคนให้มา 23 บาท ถ้าหนังสือราคา 16 เขาให้เงินมา 23 เราก็ต้องทอน 7 บาทอ่า
แล้วถ้าไข่ไก่ฟองละสามบาท ไข่ไก่หนึ่งโหล ราคาเท่าไหร่
หนึ่งโลคือ 12
อ่ะถามบวกกันสิบสองครั้ง
12บวกกัน 3 ครั้งดีกว่า ได้ 36
เออ
สามสิบหก
โอเค งั้นเอาไว้ว่างๆ ค่อยมาสอนเลข เลขคิดสนุกกันให้กับเพื่อนๆ
ว่างๆ
ใน episode ถัดไปนะคะ
อ่า เดี๋ยวขอพอแค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe
subscribe กันมาเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าวรวยแล้ว